ไม่เก่งภาษาอังกฤษสามารถเป็นแอร์สจ๊วตได้ไหม เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยจำเป็นจะต้องมีทักษะภาษาอังกฤษครับ เนื่องจากในแต่ละวันเราจะต้องพบเจอกับผู้โดยสารมากมายหลากหลายเชื้อชาติ ดังนั้นภาษาอังกฤษจึงเป็นตัวแปรสำคัญในการสื่อสารครับ โดยสายการบินส่วนใหญ่เวลาเขารับสมัครลูกเรือ เขาก็จะขอผล TOEIC ครับ TOEIC ก็คือการวัดระดับภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานครับ ซึ่งแต่ละสายการบินเนี่ยก็จะมีการขอแตกต่างกันไป ตั้งแต่ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อย หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย เป็นต้นครับ แต่สายการบินตะวันออกกลางส่วนใหญ่เขาจะไม่ขอผล TOEIC ครับ แต่สุดท้ายก็ต้องสอบภาษาอังกฤษของสายการบินเขาอยู่ดีครับ ซึ่งถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยเขาก็ไม่รับเข้าทำงาน ส่วนตัวพี่อาร์มเองก็ไม่ได้เก่งมาก่อนครับ อาศัยฝึกฝนจนมีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับที่น้องๆเนี่ยจะได้เตรียมตัวแล้วก็ฝึกฝนภาษาอังกฤษกัน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดรับสมัครในอนาคตครับ ยังไงเนี่ยพี่อาร์มเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆ คลิปที่แล้วพูดถึงร่มชูชีพไป คลิปนี้มาดูวิธีการใช้เสื้อชูชีพกันครับคำเตือน หากไม่ใช่เหตุการณ์ฉุกเฉิน ห้ามนำลงมาจากเครื่องบิน มิเช่นนั้นอาจผิดกฎสายการบิน ถูกปรับและถูกจับได้ครับ ก่อนอื่นให้เราทำการฉีกถุงนะครับ ก็จะได้เสื้อชูชีพข้างในออกมา แล้วพอกางออกนะครับ ก็จะได้เสื้อชูชีพประมาณนี้ จากนั้นให้สังเกตคำว่า top ตรงนี้นะครับ แล้วก็สวมลงทางศีรษะได้เลย แบบนี้ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ให้ล็อกให้แน่นครับ และดึงให้กระชับเอว เจ้าแถบสีแดงสองอันนี้ก่อนออกจากเครื่องให้เราดึงครับ เพื่อให้ระบบพองลมเนี่ยทำงาน หากระบบพองลมไม่ทำงานไม่ต้องตกใจครับ เรายังมีท่อสีแดงให้เป่าลงไปเลย หากรู้สึกอึดอัดเกินไปให้ไขว้แขนครับ และเอานิ้วเนี่ยกดลงที่ปลายท่อ ลมก็จะออกมาครับ แต่ทางที่ดีอ่ะไม่เอาลมออกดีกว่านะ และเขาก็ยังมีนกหวีดตัวนี้นะครับ เอาไว้เป่าขอความช่วยเหลือครับ และเขาก็ยังมีระบบไฟส่องสว่างตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะติดทันทีเมื่อถูกน้ำครับ มีคนสงสัยนะครับว่าระบบพองลมเนี่ยทำงานยังไงนะครับ จริงๆแล้วเขามีกระป๋อแก๊สตรงนี้นะครับที่ติดตั้งเอาไว้แล้ว พอเราดึงแถบสีแดงตรงนี้นะครับ มันก็จะไปกระตุ้นแก๊สให้ระบบพองลมทำงานครับ มีน้องถามว่าพี่อาร์มไปเอาเสื้อชูชีพมาจากไหนคะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่เนี่ยเคยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมาก่อน หรือว่าแอร์สจ๊วตเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะมีช่องทางในการจัดซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับ หากมีคำถามเกี่ยวกับแอร์สจ๊วตหรือว่าการบิน คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปตอบให้ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงไม่มีร่มชูชีพอยู่บนเครื่องบิน เวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเราจะได้ใช้เจ้านี่ลอยลงมาได้ใช่ไหมข้อแรกเลยนะครับ ห้องโดยสารบนเครื่องบินเนี่ยมีขนาดและพื้นที่เก็บของที่จำกัดครับ ถ้าจะต้องเก็บร่มชูชีพสำหรับทุกคนเนี่ยคงเป็นไปได้ยากมากๆ ร่มชูชีพขนาดมาตรฐานมีน้ำหนัก แปดถึงสิบ กิโลกรัม ซึ่งถือว่าหนักพอสมควรเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังต้องใส่ให้ถูกต้องแบบนี้ด้วย คนที่จะกระโดดร่มได้จะต้องผ่านการฝึกพื้นฐานมาแล้ว สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะครับ เขาจึงไม่มีร่มชูชีพให้บนเครื่องบินครับ เพราะถึงจะมีให้เนี่ยบางคนก็ใช้ไม่เป็นอยู่ดี ในกรณีที่เครื่องยนต์ขัดข้องนะครับ เครื่องบินยังสามารถลอยได้อยู่ในอากาศเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยครับ ในช่วงเวลานี้นะครับนักบินจะทำการควบคุมเครื่องบินครับให้ไปลงจอดที่พื้นดิน หรือบางทีก็พื้นน้ำ ในกรณีที่ลงจอดบนพื้นน้ำนะครับเขาจะมีเสื้อชูชีพแบบนี้ให้ใต้ที่นั่งของทุกคนเลยนะครับ แต่ห้ามหยิบลงมาในสถานการณ์ปกตินะครับ มิฉะนั้นเนี่ยผิดกฎสายการบินอาจถูกปรับหรือถูกจับก็ได้นะ อยากใช้ให้ดูนะครับ แต่เวลาไม่พอไว้มาต่อคลิปหน้านะ